แม่ค้าร้านนี้เอาอีกแล้ว ล้างหม้อก็ไม่สะอาดเนี่ยกลิ่นน้ำยาล้างจานยังติดอยู่เลย
ได้ยินใครว่าร้านเจ้ล้างหม้อล้างจานไม่สะอาดคะเนี่ย
ล้อเล่นนะครับ อืมอันนี้
ขอบคุณค่ะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ได้กลิ่นอะไรไหม แม่ค้าร้านนี้เอาอีกแล้ว ล้างหม้อก็ไม่สะอาดเนี่ยกลิ่นน้ำยาล้างจานยังติดอยู่เลย
ได้ยินใครว่าร้านเจ้ล้างหม้อล้างจานไม่สะอาดคะเนี่ย
ล้อเล่นนะครับ อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ มานั่งแอบรอเด็กคนนั้นอยู่เหรอคะ เขาไม่มาสักพักแล้วล่ะ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เจ้เห็นว่าเขาอะเคยมาหน้าร้านเจ้กับพ่อกับแม่เขาหน้าตาดูมีความสุขมากเลยอะ
ผมรู้แล้วครับ
ทานให้อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อาหารที่สั่งได้แล้วนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่ยอดยังตามจับสารวัตรคมเดชอยู่เหรอคะ ลิสาว่าความจริงไม่ต้องตามแล้วก็ได้นะคะ เพราะตำรวจทั้งประเทศก็ตามจับเขาอยู่เขาหนีไม่รอดหรอกค่ะ
เองก็ไม่ได้ห่วงเรื่องตามจับมันเท่าไหร่หรอก คมเดชมันก็แค่คนโลภคนหนึ่ง ที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว ยอมเป็นเครื่องมือให้กับคนชั่วที่ทำผิดกฎหมายเพื่อพวกพ้อง ไอ้คนที่มันอยู่เบื้องหลังที่มันคอยบงการต่างหาก ที่พี่ต้องการจัดการมันให้ได้ ยังไงพี่ต้องแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้ใหม่ได้นะ เพื่อสร้างตอนจบใหม่ให้กับมัน
ค่ะ
กินต่อเถอะเดี๋ยวน้ำก็เหือดหมดแล้วเนี่ย
เป็นอะไรอีกอะ มาถึงก็นั่งเหม่อใช่ อย่าบอกนะว่ามีความรัก แต่ถ้ามีจริงๆอย่าลืมพามาให้ป้ารู้จักมั้งล่ะป้าจะได้สกรีนให้ ผู้หญิงสมัยเนี้ยมันร้ายนะ
หลังจากวันนั้นน่ะ
ผู้กองเขาก็ไม่ได้มาอีกเลยใช่ไหมครับ
อืม
หลังจากนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้กองยอดชายกันแน่